สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับพี่น้องในช่องทาง YouTube ทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางนะครับ3ลาวในรอบดึกนะครับก็จะเป็นลาวสามัคคีลาวสามัคคี VIP แล้วก็ลาว VIP นะครับค่ำคืนของวันที่ 31 นะครับเดือน 5 2567 นะครับพี่ๆก็เป็นวันสิ้นเดือนนะครับผม สำหรับนะครับแนวทางเมื่อคืนนี้ลาวสามัคคีผมให้ 2 กับ 6 ผลที่ออก 99769 นะครับเน้น 68 ออก 69 นะครับ 2 ไม่มาเนาะ ใครเอา 6 ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ 69 นะครับ ลาวสามัคคีนะครับลาวสามัคคี VIP ให้ 1 กับ 7 ผลที่ออก 765 กับ 57 นะครับของเรา 57 ไม่มีเนาะใครรูดที่ 7 เข้าไปที่ 57 นะครับ ลาว VIP ให้ 8 กับ 2 ผลที่ออก 43164 นะครับอันนี้ หลุดไปนะครับ ส่วนแนวทางของค่ำคืนนี้นะครับพี่ๆสมาชิกท่านใดนะครับที่ชื่นชอบนะครับชื่นชอบในรอบไหนแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆแนวทางก็แอดทำจากสูตรคำนวณนะครับมีหลุดแล้วก็มีเข้านะครับผม ลาวสามัคคีผมให้ไปที่ 2 กับ 6 นะครับได้ตัวเด่นเหมือนเดิมนะครับ2 กับ 6 รูด 2 2 7 2 5 2 9 นะครับ 6 2 6 5 6 7 3 ตัว 6 2 9 นะครับ ส่วนลาวสามัคคี VIP นะครับ ผมได้เลข 0 กับเลข 4 นะครับไปพี่สายรูดให้ไปที่เลข 0 05 06 07 45 46 47 3 ตัวนะครับ 407 นะครับผม ส่วนลาว VIP นะครับให้ไปที่ 0 กับเลข 6 สายรูดให้ไปที่เลข 6 6 1 6 3 6 7 0 1 0 3 0 4 3 ตัว 0 6 3 นะครับ แนวทางลาวสามัคคีแล้วก็ลาวสามัคคีแล้วก็ลาว VIP นะครับพี่ๆก็ แนวทางนะครับชื่นชอบในรอบไหนแล้วค่อยตามนะครับเนาะค่ำคืนนี้ก็ขอให้ท่านใดที่เข้ามาติดตามแนวทางขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านนะครับขอบคุณที่ติดตามแนวทางนะครับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ